โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ กัดขนาดนี้ อุ้ย เอาอยู่ อย่า เอาอยู่ โอ้โห งัดอย่างเดียว ไม่เดินไปหา มานี่ มานี่ ตัวอะไร ชะโด ไอ้วะ อุ้ย ชะโดคอก โอ้โห 6 ฟุตครับ เรียบร้อย เรียบร้อย กำลังจะปล่อยเบรก
ฮะ ไม่ได้แดกผมหรอก
ขาด รอบนี้ รอบเมื่อกี้ก็เรียบร้อย รอบนี้ขาด